ถ้าให้พูดถึงตอนที่เป็นหน้ากากอีกาดำเราต้องมีการเก็บความลับแบบไหนบ้างนะฮะบอกตรงว่าตอนนั้นเป็นเทปแรกๆเราก็จะบอกแค่ครอบครัวเรานะฮะแล้วก็บอกคนอื่นไม่ได้มันเป็นกฎอยู่แล้วซึ่งกฎแรกๆเนี่ยมันจะแรงนิดนึงแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องเก็บไว้เป็นความลับหลุดไม่ได้ซึ่งตอนหลังๆเนี่ยที่ได้คุยไปหาคุณทอมอิสลาด้วยไปนั่งกินหมูกระทะกันผมก็เดาว่าใช่เขาเขาก็ไม่พูดอะไรเลยเหมือนแค่นั่งทานข้าวกันเฉยๆไม่ได้มีอะไรแต่สิ่งที่ผมอยากบอกคือเวลาคุณเป็นหน้ากากนะฮะอยู่ในหน้ากากคุณอย่าใช้เสียงจริงคุณเองพูดนะฮะ ในตอนถ่ายทำนะเพราะว่ามันจะทำให้ความลับคุณรั่วไหลได้นะครับนี่อันนี้เป็นทริคผมนะ ถ้าปีนี้นะฮะกับ Mask Singer 12 นะครับอยากเห็นใครใส่หน้ากากนะฮะผมอยากเห็นแบบ legend แบบรุ่นใหญ่ๆนี่ พี่ปั๊บโปเตโต้ครับ อยากเห็นพี่ปั๊บนะเคยคุยกับพี่ปั๊บพี่ปั๊บบอกว่าผมมันไม่ใช่นักร้องหรอกแต่ผมรู้สึกว่าพี่ปั๊บมีเสียงของตัวเองแต่ผมว่าพี่ปั๊บสามารถใช้เสียงได้แบบหมดจดยิ่งกว่านี้แน่ๆผมอยากให้พี่ปั๊บฉีกกรอบตัวเองออกมาแล้วลงมารายการนี้ดูครับแน่มันแน่นอนพี่ปั๊บ